เสียบปลั๊กแล้วก็มาทดลองกันเลยนี่โอ้โห เอามา อันดับแรกนะคะ มันเลื่อนได้2ระดับเดี๋ยวมาดูกันเนาะเปิดเลยนะคะโอ้ เปิดแล้วมีไฟขึ้นตรงนี้ทุกคนโอ้โห ลมแรงมากเดี๋ยวก่อนใจเย็น โอ้โหลมแรงจริงทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเลือกเป็นลมเย็นก่อนนะคะโอ้ถ้าเป็นลมเย็นทุกคนสวยอะเดี๋ยวแอปปรับให้ดูนะคะมองเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือลมเย็นเพื่อนๆลมเย็นจะเป็นสีน้ำเงินอุ้ยสวยอะดูสิ
อืม เห็น
เย็นจริงมาก
หนังหัวกระเจิงไปเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหหัวกระเจิงมาก รับรองค่ะว่าผมแห้งเร็วแน่ๆนะคะใครรีบใครไปทำงานสายเพราะมัวเป่าผมนะเอาตัวนี้ค่ะทุกคนเนี่ยไม่สายแน่นอนใช้เวลาไม่กี่นาทีผมก็จะแห้งแล้วเนี่ยทุกคน อันนี้คือลมเย็นนะอะลมอุ่น อุ่นจะเป็นสีส้มทุกคนอุ่นจริงมีความอุ่นๆร้อนจะเป็นสีแดงนะคะทุกคน ร้อนจริง ถ้ารีบนะมีเวลาน้อยแล้วรีบๆนะคะก็เลือกลมร้อน เย็น เย็นจริงมีลมเย็นมีลมอุ่นมีลมร้อนแล้วก็ลมสลับเย็นและร้อนค่ะเพื่อนๆ
แห้งแล้ว เหมือนจะแห้งแล้วอะ
ใช่ไหมเนาะ
คนอันนี้คือเลิศปังไม่ไหวค่ะ น้องเป็นไดร์เป่าผมความเร็วสูงนะคะ ลมแรงมากๆ เป่าผมแป๊บเดียวนะ ใช้เวลาน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆค่ะ ใครผมหนา ผมยาว แล้วก็ผมชี้ฟูนะ เอาตัวนี้ไปเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กดสั่งซื้อนะคะ ร้านก็จัดส่งมาให้ถึงบ้านแบบนี้ทุกคนค่ะ แกะกล่องออกมาคือตกใจมาก แพคเกจจิ้งคือสวยหรูแบบนี้เลยค่ะ รุ่นที่แอเลือกมานะคะ ชื่อรุ่นว่า S Plus ค่ะทุกคนค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ใช้เทคโนโลยีใหม่ Plasma Ion ค่ะ เขาจะปล่อยประจุบวกและลบนะคะจำนวนมากกว่า 500 ล้านประจุเลย ช่วยลดการพันกันของเส้นผม ลดผมชี้ฟู แล้วก็ยังช่วยทำให้ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตด้วยค่ะ ดีไซน์ของเขาทันสมัยน้ำหนักเบากระทัดรัดทุกคนค่ะ มีทั้งหมด 4 สีให้เลือกนะคะ แอเลือกมาเป็นสี Marine Blue ค่ะ สีฟ้า มาพร้อมหัวจัดแต่งทรงผมเป็นแถบแม่เหล็กนะคะ ใช้ง่าย มีถุงกำมะหยี่พกพาให้ด้วยทุกคน คู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันสินค้าค่ะ อยู่ในกล่องทั้งหมดเลย นี่ค่ะ หัว essence ทุกคนค่ะได้มาด้วยนะ ช่วยผมเรียบลื่นเป็นเงาค่ะทุกคน มีมาให้เสียบใช้ได้กับตัวไดร์เลยนะ เป็นแม่เหล็กค่ะ และความพิเศษของรุ่นนี้คือมีเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิค่ะ ให้ความร้อนคงที่สม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ เลือกได้นะ จะเป็นลมเย็น ลมอุ่น ลมร้อน หรือว่าลมสลับก็ได้เลิศปะและใครผมยาวนะไม่ต้องกลัวนะคะ ตรงนี้เป็นฟิลเตอร์ค่ะทุกคน ป้องกันผมเข้าไปพันตัวไดร์ ดีงามทุกคน บอกได้เลยว่าความปลอดภัยคือจัดเต็มมากๆค่ะ
ถ้าเพื่อนๆต่อตัวนี้ก็หาหวีมานะคะ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆค่ะนี่ไม่ได้ใช้หวีเลยนะใช้แค่มือสางๆนะคะแล้วก็ลมเป่า พอผมแห้งแล้วก็ลดระดับความแรงนะคะเป็นระดับที่1เนาะให้มันแรงน้อยเพื่อจะจัดแต่งทรงใครมีหวีจัดแต่งทรงนะคะก็เปลี่ยนหัวเป็นหัวจัดแต่งทรงแบบนี้ใช้งานคู่กับหวีได้เลยเนาะไดตรงไดเหยียดก็ว่ากันไปนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่สนใจ Yoole ไดร์เป่าผมตัวนี้นะจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะสวยน่าใช้แล้วก็คุณภาพดีได้มาตรฐานด้วย